คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วัน สู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราติดตามชาวยิวเดินทางมาถึงเขาซีนายแล้วนะครับ เรื่องราวที่เขาซีนายอยู่ในอพยพบทที่ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ รวม ยี่สิบ บทเลยนะครับ โดยบทที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบสี่ ก็เกี่ยวกับ บัญญัติ สิบ ประการ และบทที่ สามสิบห้า ถึง สี่สิบ ก็เกี่ยวกับ การสร้างพระพา ตอนนี้เราอยู่ในเฟส สี่ กันแล้วนะครับ ถ้าคุณมีภารกิจที่ต้องทำเยอะในแต่ละวัน อาจจะจำไม่ได้ว่าการเดินทางตั้งแต่เฟส หนึ่ง ถึงเฟส สี่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง และพระเจ้าทำอะไรกับจิตวิญญาณของคุณมาแล้วบ้าง ถ้าคุณจำไม่ได้ขอแนะนำให้ใช้วันหยุด ย้อนกลับไปฟังคลิปในซีรีส์นี้ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ การฟังซ้ำบ่อยๆ ก็จะทำให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาทำพระราชกิจของพระองค์ภายในคุณได้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วอุปนิสัยกับทัศนคติของคุณ ก็จะค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องที่รักข้อพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยววันนี้อยู่ในอพยพบทที่ สิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ผมขอสรุปย่อๆดังนี้นะครับ เมื่อชาวยิวสามล้านคนออกจากอียิปต์เดินทางมาถึงเขาซีนาย พวกเขาใช้เวลาเพียงสองเดือนนะครับ เขาซีนายอยู่ใกล้ๆกับชายแดนคานาอันแล้ว ซึ่งที่จริงถ้าพวกเขาเดินทางต่อก็จะไปถึงคานาอันอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาถึง สี่สิบ ปีนะครับ แต่พระเจ้าไม่ได้ให้พวกเขาเดินทางต่อ แต่ให้พวกเขาหยุดพักตั้งค่ายกัน บริเวณเขาซีนายเป็นเวลานานหนึ่งปีเลยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าจะใช้ช่วงเวลานี้ฝึกวินัยดัดนิสัยพวกเขาซะก่อน ก่อนที่จะได้เข้าคานาอัน พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าจะช่วยชาวยิว ที่ขี้บ่น ขี้เหล้า ติดยาเสพติด ล่วงประเวณี ขี้ขโมย เสเพ รักสนุก ขี้อิจฉา ดื้อ หลงรักอียิปต์ และสิ่งสารพัดในอียิปต์ หรือคนที่บูชาเงินทอง พระเจ้าจะช่วยคนแบบนี้นะครับ ซึ่งได้นำออกมาจากฟาโรห์และอียิปต์ ก็เป็นเช่นเดียวกับที่พระเจ้าช่วยคนบาปในยุคนี้ออกมาจากการเป็นทาสของบาปและซาตาน พวกเราก็คือคนบาปที่ถูกพระเจ้าช่วยออกมานะครับ โดยทางความเชื่อในพระเยซู ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนคริสเตียนเรา เมื่อเราได้รับการไถ่บาปแล้วได้รับการ ยอมรับจากพระเจ้าแล้วนะครับ เราได้รับ ความรอดจากการถูกพิพากษาแล้ว แต่พระเจ้าไม่ได้นำคริสเตียนเราเข้าไปรับพระพรตามพระสัญญาทันทีนะครับ เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าแม้จิตวิญญาณของเราจะถูกไถ่ด้วยโลหิตที่บริสุทธิ์แล้ว แต่ว่าจิตใจของเราก็ยังเต็มไปด้วยตัณหาของเนื้อหนังนะครับ ก็ยังมีอุปนิสัยมีทัศนคติเก่าๆที่ฝังติดตัวมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งพระเจ้าจะต้องใช้เวลาชำระจิตใจเราเสียก่อน แล้วจึงจะนำเข้าไปรับพระพรในคานาอันได้นะครับ บางคนก็เร็ว บางคนก็ช้า มันขึ้นอยู่กับว่าเขายอมจำนนให้พระเจ้าชำระมากแค่ไหน แต่โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณหนึ่งปีนะครับ เพราะว่าชาวยิวตั้งค่ายพักที่บริเวณเขาซีนายหนึ่งปีครับ ก่อนที่จะไปคานาอัน เฝ้าเดี่ยวข้อพระคัมภีร์วันนี้โมเสสเป็นตัวแทนชาวยิว ขึ้นขึ้นลงลงเขาซีนาย ไปพบพระเจ้าหลายครั้งนะครับ โมเสสขึ้นลงครั้งแรก ในวันแรกพระเจ้าบอกโมเสส ว่าจะทำพันธสัญญากับชาวยิว คือถ้าพวกเขาเชื่อฟังพระองค์ พระองค์ก็จะอวยพร ให้ได้เป็นชนชาติที่เป็นปุโรหิตของพระองค์ ชาวยิวก็โอเคนะครับ พวกเขาก็ทำพันธสัญญากับพระเจ้า เป็นพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับ ใน พระคัมภีร์เดิมก็ได้แก่พันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับอับราฮัม และพันธสัญญาระหว่าง พระเจ้ากับโมเสส และพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับดาวิดนะครับ สำหรับในบริบทตอนนี้พระเจ้าทำพันธสัญญา กับโมเสสและชาวยิวทั้งหมดนะครับ จากนั้นโมเสสก็ขึ้นลงใน วันที่สองนะครับ พระเจ้าก็บอกโมเสสให้ ชาวยิวชำระตัวให้บริสุทธิ์ ซักเสื้อผ้าให้สะอาด งดเพศสัมพันธ์ในช่วงนี้ เพื่อเตรียมตัวเผชิญหน้ากับพระเจ้าในวันที่สามนะครับ จากนั้น โมเสสก็ขึ้นลงในวันที่สามแล้วพระเจ้าก็บอกโมเสสให้พาชาวยิวทั้งหมดมารออยู่ที่เชิงเขาเพื่อจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้า แล้วก็จากนั้นเมื่อชาวยิวมารออยู่ที่เชิงเขาแล้ว พวกเขาก็ได้เห็นมีฟ้าแลบฟ้าร้องน่ากลัว มีควันมีเมฆหนาทึบปกคลุมเขาซีนาย ทั้งภูเขาสั่นสะเทือน มีเสียงแตรดังก้องขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นโมเสสก็ ขึ้นลงครั้งที่สี่ในวันที่สี่ พระเจ้าก็ประทานบัญญัติสิบประการให้โมเสสลงมาบอกชาวยิวนะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปไว้ไว้ก่อนชั่วคราว แล้วก็ใคร่ครวญการขึ้นลงสามครั้งของโมเสสก่อนนะครับ ครั้งที่สี่เอาไว้พรุ่งนี้ วันนี้ ให้คุณอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่าการขึ้นลงของโมเสสแต่ละครั้งในสามครั้ง มีความหมายสะท้อนถึงอะไรสำหรับคริสเตียนเราในยุคปัจจุบัน ถ้าคุณจำไม่ได้ว่าการขึ้นลงสามครั้งนี้มีอะไรบ้าง ก็ให้ย้อนกลับไปฟังใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็ลองอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ ติ๊กตอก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  ปิ๊ง เอาละครับพี่น้อง ถ้าคุณได้ยินเสียงพระสุรเสียงอะไร ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยวไว้นะครับ สำหรับผมเลมาที่ได้รับก็คือ การขึ้นลงครั้งแรกนะครับของโมเสสเป็นการทำพันธสัญญาระหว่างพระเจ้ากับชาวยิว คือถ้าพวกเขาเชื่อฟังคำสอนของพระเจ้า ก็จะได้รับการอวยพร ตรงนี้สะท้อนถึงคริสเตียนเรา เพราะว่าเราเป็นชาวยิวในฝ่ายวิญญาณนะครับ ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า เราจะได้รับการอวยพรตามพระสัญญานี้นะครับ ซึ่งเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าทำกับโมเสส ตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการได้รับความรอดโดยการประพฤตินะครับ ท่านอาจารย์เปาโลกล่าวว่าเราได้รับความรอดโดยความเชื่อในพระเยซู ไม่ใช่ประพฤติตามธรรมบัญญัตินะครับ คุณ ไม่ได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติแล้วคุณก็จะรอด แต่คุณเชื่อพระโลหิตพระเยซูคริสต์ที่กางเขนอย่างจริงจัง ว่ารับโทษบาปแทนคุณแล้ว คุณก็รอดแล้วนะครับ โดยพระคุณที่ได้รับเปล่าๆฟรีๆจากการเชื่อในกางเขนพระเยซู แต่ว่าณตรงนี้นะครับในบริบทนี้มันหมายถึงว่าหลังจากคุณรอดแล้วนะครับ คือชาวยิวเขารอดจากฟาโรห์เขามาที่เขาซีนายแล้ว มันเป็นเหตุการณ์หลังจากรอดแล้วนะครับ คือมาถึงตรงนี้แล้วถ้าคุณอยากได้รับการอวยพร ตามพันธสัญญานี้ คุณก็ต้องเชื่อฟังและประพฤติตามบัญญัติของพระเจ้านะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนบูชาเงินทองมากกว่าพระเจ้า คุณหลงรักโลกมากกว่าหลงรักพระเจ้า คุณติดเหล้าติดพนันล่วงประเวณีเที่ยวโกหกหลอกลวงชาวบ้าน นี่มันก็คือการไม่เชื่อฟัง แล้วคุณมาอธิษฐานขอพร คุณคิดว่าพระเจ้าจะอวยพรเหรอครับ พ่อแม่ที่รักลูกอย่างถูกต้องก็จะไม่อวยพรลูกที่ยังมีนิสัยแบบนี้จริงไหมครับ เพราะมันก็จะยิ่งส่งเสริมให้เสียคนไป อาเมนไหมครับพี่น้อง อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณดื้อไม่เชื่อฟัง คุณก็ยังรอดนะครับ รอดจากการถูกพิพากษา แต่ว่าคุณจะไม่ตกนรก ด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าคุณเชื่อพระเยซู แต่ ปัญหาก็คือ พระเจ้าจะตีสอนฝึกวินัยคุณจนกว่าคุณจะกลับใจนะครับ และถ้าคุณหันมาเชื่อฟังแล้ว คุณจึงจะได้รับการอวยพร มิฉะนั้นคุณก็ต้องวนเวียนในถิ่นทุรกันดารไปตลอดชีวิตนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คนที่นิสัยไม่ดี แล้วพระเจ้าจะยังอวยพรจริงไหมครับ พระเจ้าช่วยให้คุณรอดเพื่อที่จะมาฝึกฝนฝึกวินัยดัดนิสัยคุณนะครับ ไม่ใช่ให้รอดแล้วก็มาทำบาปเหมือนเดิม แล้วก็มาทวงพระพรจากพระองค์ มันเป็นไปไม่ได้ คราวนี้มาดูการขึ้นลงครั้งที่สองนะครับ หมายถึงอะไร ใครจะมาเข้าใกล้ชิดพระเจ้าจะต้องบริสุทธิ์นะครับ คือจะต้องซักผ้าให้สะอาด แล้วก็ชำระตัวให้บริสุทธิ์ มิฉะนั้นจะถึงตายนะครับ ตรงนี้สำหรับชาวยิวนะครับ แต่ว่าสำหรับคริสเตียนเรา คุณรู้ไหมครับว่าพระเยซูทำให้เราสะอาดบริสุทธิ์แล้ว โดยโลหิตพระบริสุทธิ์ เอ่อ โลหิตที่บริสุทธิ์ของพระองค์ และพระเยซูก็ซักเสื้อผ้าให้เราสะอาดแล้วนะครับ เสื้อผ้าในที่นี้หมายถึงความชอบธรรม ตอนนี้เราสวมความชอบธรรมแล้วนะครับ ไม่ใช่ความชอบธรรมของเราเอง แต่เป็นความชอบธรรมของพระเยซู เราได้สวมความชอบธรรมแล้วนะครับ ดังนั้นคริสเตียนเราจึงมีสิทธิ์ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าเพื่อใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์ได้สบายๆนะครับ การเฝ้าเดี่ยวก็คือการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัว การไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ก็เป็นการเข้าเฝ้าพระเจ้าร่วมกับผู้เชื่อคนอื่นๆ แต่ว่าชาวยิวตอนนั้นเขาต้องทำตัวเองให้บริสุทธิ์นะครับ ต้องซักผ้าให้สะอาด เพราะว่าตอนนั้นพระเยซูยังไม่มาบังเกิด พวกเขาก็ต้องทำตามกติกานี้ของพระเจ้า จึงจะเข้าใกล้ชิดพระเจ้าได้นะครับ คราวนี้มาดูการขึ้นลงครั้งที่สาม และโมเสสก็นำชาวยิวเข้าเฝ้าพระเจ้า จากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็มาปรากฏเป็นฟ้าร้องฟ้าแลบ มีเปลวไฟพวยพุ่งภูเขาสั่นสะเทือน ตรงนี้เล็งถึงอะไรรู้ไหมครับ ตรงนี้ก็เล็งถึงการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ คุณจำปรากฏการณ์วันเพนเทคอสต์ได้ไหมครับ ที่เหล่าสาวกได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็มีฟ้าร้องฟ้าแลบมีเปลวไฟสันฐานคล้ายลิ้น อาคารสั่นสะเทือน และชาวยิว ที่ ในพระคัมภีร์ตอนนี้ เขาก็มีเทศกาลเพนเทคอสต์เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เพราะเหตุการณ์ในวันที่สามนี่แหละครับ เหตุการณ์ในวันที่สามก็สะท้อนถึง การรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มันคือเหตุการณ์ที่พระวิญญาณของพระเจ้าลงมาอยู่ท่ามกลางมนุษย์ คริสเตียนที่มีใจหิวกระหายพระเจ้ามากๆ ก็จะได้รับบัพติศมา ในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ถ้าคุณอธิษฐานทูลขอ ถ้าคุณอยากมีประสบการณ์นี้คือรับบัพติศมาในพระวิญญาณ ผมทำคลิปแบ่งปันความเข้าใจเอาไว้แล้วนะครับ ในซีรีส์เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณไปค้นหารับฟังได้ใน YouTube ช่องนี้ หรือทักไลน์มาขอลิงก์กับผมได้ที่ ไอ ดี Big Big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ บี ไอ จี บี ไอ จี สี่เจ็ดเจ็ด ครับ เอาละครับสรุปเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนรับบัพติศมาในน้ำแล้ว คุณควรจะเข้ากระบวนการสร้างสาวกสักหนึ่งปีนะครับ เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและทัศนคติ และ ในตอนเริ่มเข้ารับการสร้างสาวก คุณควรหิวกระหายที่จะรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เพราะถ้าคุณดำเนินชีวิตแบบเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็จะได้รับพลัง ในการแก้ไขนิสัยและทัศนคติเก่าๆของคุณ คุณจะเอาชนะกิเลสตัณหาเนื้อหนังทุกอย่างได้ และพระวิญญาณก็จะทำให้คุณมีนิสัยใหม่ ที่เป็นเหมือนพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ คือคุณจะมีความรัก มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุข มีความปราณี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนน้อม แล้วก็มีวินัย รู้จักบังคับตน และคุณก็จะได้รับของประทานฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ เพื่อเอามารับใช้พระเจ้า ด้วยการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็จะทำให้คุณเชื่อฟังพระเจ้าได้ง่ายๆ ไม่รู้สึกฝืนเลยนะครับ และมันก็จะทำให้คุณได้รับการอวยพร ได้เข้าคานาอัน ไม่ต้องวนเวียนในถิ่นทุรกันดารนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกันโดยพิมพ์เลขศูนย์หรือเลขหนึ่งเลขสองลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ และผมก็จะได้อธิษฐานเผื่อคุณครับ พิมพ์เลขศูนย์ถ้าคุณยังไม่ได้มีประสบการณ์ในการรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และคุณอยากจะรับนะครับ พิมพ์เลขหนึ่งถ้าคุณได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พิมพ์เลขสอง ถ้าคุณไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ เราได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณแล้วหรือยัง พิมพ์เลขสามถ้าคุณ ไม่เคยคิดจะรับเลย เอาละครับพรุ่งนี้ เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อถึงตอนที่โมเสส ได้รับบัญญัติสิบประการ แล้วชาวยิวตอบสนองอย่างไร และคริสเตียนเราล่ะ เราต้องทำอย่างไร กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ให้กดไลค์ ถ้าใช่ให้กดแชร์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ